กราบขอบพระคุณท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์นะครับแล้วก็ ทาง สถานีวิทยุโทรทัศน์เสียงประชาชนนะครับ13สยามไทยต้องขอบพระคุณเป็นพิเศษเลยเพราะว่าอันนี้ได้ ทาง13สยามไทยเนี่ยได้ให้ความอนุเคราะห์กับสถาบันสหสวรรษ อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็พิเศษยิ่งกว่านั้นก็เพราะว่า มันเป็นนอกจากเป็นความอนุเคราะห์เป็นความเข้าอกเข้าใจแล้วเนี่ย ผมชื่นชม เป็นพิเศษ ในเรื่องของความใจกว้างของทาง13สยามไทยผมคิดว่านี่แหละครับนี่คือตัวอย่างของสื่อของประชาชนที่แท้จริง เพราะว่าผมตระหนักดีครับแล้วเราก็เจียมตัวแล้วเราก็รู้ปัญหาของเรา ทางสถาบันสหสวรรษเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเป็น ในสายตาของหลายๆคนเนี่ยก็เป็นเหมือนกับ เด็กนอกคอก แล้วก็ขวางโลกอยู่พอสมควรเพราะว่าแนวคิดของเรา ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในกระแส ทั่วไป วันนี้เนี่ย13สยามไทยก็ยังหยิบยื่นโอกาสที่จะเผยแพร่ความคิดของชน ว่าง่ายๆชนกลุ่มน้อยหรือสถาบันสหสวรรษที่ผมเรียนว่าเป็นชนกลุ่มน้อยก็เพราะว่าค่อนข้างจะชัดเจนว่า ขณะซึ่งพวกเราก็เห็นด้วยว่ามันมีความจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องต่อสู้รบกับรัฐบาล ยิ่งลักษณ์ทักษิณเพราะว่าสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติอย่างมากมายมหาศาลแต่สถาบันสหสวรรษนี่อาจจะไปไกล ผมก็ไม่ทราบว่าไปถูกทางหรือเปล่าแต่ว่าก็เราก็เดินมา เรานอกจากต้องการจะล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณแล้วเนี่ยเรารบกับ เราอยากจะล้มฝ่ายค้านไปพร้อมๆกัน นะครับและตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดซึ่งทำให้การยอมรับในสังคมเนี่ยก็ลำบากแต่13สยามไทยก็เปิดโอกาสให้เรา สิ่งที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าอันนี้มาจากประสบการณ์การต่อสู้ของเรานะครับ ทั้งในฐานะนักวิชาการแล้วก็ได้ต่อสู้ ในสนามรบจริงเนี่ย6-7 ปีก่อนหลายท่านก็คงเห็นสถาบันสหสวรรษได้ออกมาต่อสู้กับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ รัฐบาลทักษิณนะครับรัฐบาลไทยรักไทย พี่ประทินพลเรือเอกประทินสันติประภพก็คงจำได้วันนั้นเราก็ออกมารบกันแต่สิ่งที่หลายคนไม่ค่อยทราบก็คือว่าแท้จริงก่อนหน้านั้นปี 42-43 สถาบันสหสวรรษนี้เองก็ได้รบกับ พรรคประชาธิปัตย์นะครับรัฐบาลชวนสอง ที่เรารู้สึกอย่างนั้นแล้วอาจจะต่างจากคนอื่นก็คือว่าแน่นอนครับ ยิ่งรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณ กลุ่มชินวัตรดามาพงศ์น่าจะสร้างปัญหาให้กับบ้านเมืองอยู่ไม่น้อยแต่เราเชื่อว่าความจริงปัญหามันลึกกว่านั้นปัญหามันอยู่ในระบบการเมืองเอง วันนี้เราถึง ต้องออกมารบกับระบบการเมืองไม่ใช่รบแค่กับทักษิณชินวัตรและพรรคพวกแต่เรากำลังรบกับระบบการเมืองเพราะว่าวันนี้เราเชื่อว่าหลังจากที่ได้ศึกษามา ครึ่งค่อนชีวิตซึ่งก็ไม่น้อยวันนี้อายุ60แล้วนะครับ ได้ออกมารบออกมาสู้เนี่ย30 ปี15 ปีแรกก็ในฐานะนักวิชาการอาจารย์มหาวิทยาลัยอีก15 ปีก็ในฐานะนักรบเรามีความรู้สึกว่า วันนี้ปัญหาใหญ่ที่สุดของประเทศชาติคือตัวระบบการเมืองเอง ซึ่งได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วจากการเป็นสถาบันเพื่อที่จะดูแลคนที่หลากหลายและมีความเหลื่อมล้ำให้เขาได้อยู่อย่างผาสุกกันอย่างทั่วหน้าและมีความ อยู่ดีกินดีและก็อยู่เย็นเป็นสุขแต่วันนี้เนี่ย ไอ้ระบบการเมืองเนี่ยมันได้กลายมาเป็นธุรกิจ แบบใหม่เป็นธุรกิจพิเศษซึ่งเราเรียกว่า ธุรกิจการเมืองวันนี้มันกลายเป็นที่ทำมาหากินและสร้างความร่ำรวยให้กับอภิมหาเศรษฐีทางการเมืองไม่กี่สิบคนไม่กี่สิบตระกูล แล้ววันนี้ล่ะครับ อภิมหาเศรษฐี ทางการเมืองเนี่ยได้ปล้นประชาชนคนไทยอย่างคงเส้นคงวาและปล้นไปเป็นเงิน พูดกันเป็นล้านล้านบาท และที่ผมอยากจะขีดเส้นใต้ก็คือผู้ที่ปล้นไปไม่ใช่อยู่เพียงแค่ในพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคไทยรักไทยแท้จริงอยู่ทั้งสองขั้วสองข้างพรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพรรคชาติพัฒนา กลุ่มเนวินกลุ่มสมศักดิ์เทพสุทินปล้นประชาชนเหมือนกันแล้ววันนี้เราถึงมาถึงจุดที่ว่าท้ายสุดไม่ใช่แค่รบกับยิ่งลักษณ์ทักษิณแต่จะต้องรบกับระบบการเมืองไทย และนี่แหละครับที่ทำให้เราจุดยืนของเรา ซึ่งได้ต่อสู้มาณวันนี้ก็ครบ เกือบครบปีแล้ว ก็คือว่าท้ายสุดปัญหานี้ไม่มีทางที่จะไปพึ่งนักการเมืองได้จะต้องออกมาแก้โดยประชาชน วันนี้เรายื่นข้อเสนอแล้วเราก็ได้ทำมาพอสมควร ขยายความรู้ความเข้าใจแล้วก็13สยามไทยได้ช่วยเราอย่างมาก จนท้ายสุดเราต้องการที่จะ และเราก็ได้ลงถนนแล้วเพื่อที่จะค่อยๆสะสมมวลชนให้ได้ 200,000 คนเพื่อที่จะผลักดันล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณแต่ไม่ใช่เพื่อที่จะ เอาฝ่ายค้านขึ้นมาเป็นรัฐบาลแต่ตั้งรัฐบาลของประชาชนขึ้นมาระยะหนึ่งตั้งไว้ว่า 1,000 วันเพื่อทำการ ล้างบางการเมืองไทยก็คือล้างบ้านล้างเมืองนะครับและทำของ 5-6 อย่างซึ่งชัดเจนว่าจะต้องทำอะไรบ้างไม่ได้ระบุนะครับว่าใครจะมาเป็นผู้นำรัฐบาลใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ระบุชัดเจนว่าต้องทำของ 5-6 อย่าง อย่างแรกก็คือจะต้องทวงคืนไอ้สมบัติชาติทั้งหลายที่เป็นน้ำมันก๊าซธรรมชาติโปแทชทองคำทองแดงซึ่งออกมาในรูปสัมปทานราคาถูกๆต้องคืนทวงคืนให้กับประชาชนอันที่สองต้องดำเนินคดี กับนักการเมืองที่มีส่วนในการปล้นประชาชนโดยการเอาสัมปทานนี้ไปขายในราคาถูกๆและลากคอมันเข้าคุก และสามเอาเงินจำนวนหนึ่ง เอามาดูแลคนตัวเล็กตัวน้อยในสังคมไทยให้ มีที่อยู่ที่กินมีที่ซุกหัวนอนแล้วก็มีที่ทำมาหากินอันนี้ครับเมื่อครบ 1,000 วันรัฐบาลนี้ก็จะสลายตัวแล้วก็กลับมาสู่การเลือกตั้งกันใหม่แต่แน่นอนจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกฎกติกาทางการเมือง เพื่อไม่ให้เรากลับมาสู่ไอ้จุดนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะถ้าเราไม่ได้แก้ไขกฎกติกาทางการเมืองภายในเวลาไม่เกิน3 ปีเราก็จะกลับมาสู่ปัญหาเดิมนี่แหละครับที่เราผลักดันวันนี้ก็อยากจะอ้างถึง คำทำนายของท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนแล้วก็ท่านสววรินทร์ใช่ไหมครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าปีนี้2526 ปีที่กำลังจะถึงเนี่ยน่าจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงแต่ผมอาจจะเห็นต่างจากบางท่านก็คือความเปลี่ยนแปลงของผมที่ผมมีอยู่ในใจไม่ใช่การล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณแล้วเอาประชาธิปัตย์ขึ้นมาหรือเอาทหารแบบเมื่อ19 กันยาเอากลับขึ้นมาแต่จะเป็นรัฐบาลของประชาชนเริ่มต้น จากต้นปี 2526 เนี่ยลากยาวไป 1,000 วันเพื่อทำการล้างบางการเมืองไทยล้างบ้านล้างเมืองนะครับอันนี้ก็คือเป้าหมายสูงสุดแล้วก็ผมเชื่อว่าอันนี้ถือว่าเป็นพรของประชาชนคนไทยได้เพราะผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยหลายสิบ ล้านคนนะครับในท้ายที่สุดผมก็ ขอกราบขอบพระคุณนะครับพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน พี่ชัยวัฒน์สินสุวงศ์พี่ไพศาลพืชมงคล คุณสมบูรณ์ทองบุราณแล้วก็อีกหลายๆท่านที่ได้ให้ความกรุณานะครับ ให้สหสวรรษได้มีที่ยืนมีที่พูดนะครับแม้ว่า ในเราอาจจะ มีแนวคิดที่แหกโค้งและนอกคอกอยู่บ้างนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่า เป็น สิ่งที่ดีมากๆสำหรับเราแล้วก็ขอแสดงความชื่นชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับความใจกว้างของ วิทยุสถานีวิทยุโทรทัศน์เสียงประชาชนซึ่งเป็นของประชาชนจริงๆและให้โอกาสประชาชน ทุกด้านทุกซีกนะครับ ให้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นครับก็ขอขอบพระคุณมากครับและขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ
ได้พูดมา